โอเคครับ ก็สวัสดีน้องรักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์นะครับ ก็เคลียร์สคริปต์ตัวเก่าออกไปแล้วก็วางสคริปต์ตัวใหม่ลงไปแล้วก็กด เอ็กซ์ คิว ด้วยนะครับ ผมใช้เป็นรัน F นะครับ ลิงก์สคริปต์แล้วก็ลิงก์ตัวรันก็อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม โอเค ผมก็จะไปฟาร์ม bone ก่อนเลยนะครับ ขั้นแรกนะ ก็ฟาร์ม bone ก็หาฟาร์มได้เลยนะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษอืมประมาณนี้มันก็เหมือนสคริปต์ทั่วไปแหละ ก็สามารถเลือกหาใช้ได้เลยนะครับ ถ้าใครใช้ไม่เป็นเดี๋ยวผมแบบ ไม่สอนดีกว่า เปิดเปิดงมๆไปนะครับน้องๆอืมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความเร็วในการฟาร์มก็ถือว่าฟาร์มเร็วมากๆเลยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะไปฟาร์มอ่าปกตินะครับ auto farm ปกติเลยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย